ผลการสำรวจของอนามัยโพลเกี่ยวกับพฤติกรรมสุขภาพของประชาชนในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่เก็บข้อมูลระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายนค่ะ บอกว่าจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้า คน พบว่าประชาชนสวมหน้ากากตลอดเวลาเมื่อไปที่สาธารณะร้อยละ เก้าสิบสองจุดสาม และสวมหน้ากากเมื่อไปขนส่งสาธารณะร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้า และยังพบว่าสถานที่ที่ประชาชนไม่สวมหน้ากากมากที่สุดได้แก่ หนึ่ง อันดับหนึ่งค่ะเป็นสถานบันเทิงนะคะ สอง ผับค่ะ บาร์ รองลงมาก็คือฟิตเนสค่ะ โรงยิม และสถานที่ท่องเที่ยวตามลำดับนะคะคุณผู้ชม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปไหนเนี่ยก็ต้องช่วยกันสักนิดนึงนะคะ สวมหน้ากากอนามัย
ครับ
แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้กันด้วยนะคะ เช็คอินกันเลยค่ะ
เช็คอินนะครับว่าไปที่นี่ไปที่นั่นมานะครับเพราะว่าถ้าไม่เช็คอินเนี่ยเราจะตามไม่เจอ
อืม ค่ะ อืม
ว่าใครไปมาบ้าง
หรือถ้าเกิดไม่อยากเช็คอินก็จดไทม์ไลน์ไว้เลยก็ได้แบบนั้นในโทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับแล้วก็ต้องเปิดเผยนะฮะเอาให้ถูกต้องนะ
อ่าใช่ต้องเปิดเผยด้วยเอาให้ถูกต้อง
คุณเอกไปไหนมาคุณเอกไปเที่ยวตรงไหนมา
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องจดไทม์ไลน์ตัวเองไว้
บอกบอกหมดไม่มีลบรูปใน ไอ จี แน่นอน
โอเค
บอกทุกอย่างฮะ